สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สหเอ่อชมรมโหราศาสตร์เอกอุ
ชมรมชมรม
เทพนิมิตพยากรณ์ รายการในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอของเราก็มาเหมือนเดิม นะ กดแชร์กดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ ทีมงานเรามีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน แต่นาทีนี้เรามากันก่อนสองคน นะกดแชร์ออกไปครับอย่าลืมคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ให้ตามด้วยเชแรน นะ อืม
ไม่ชัดเลย
ไม่รู้เกิดจากอะไรสัญญาณไม่ดีหรือยังไง
อืม
ปิดอันนั้น เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะอย่าลืมนะครับคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ถามเข้ามากันได้นะไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการเหมือนเดิมทุกรอบ
มาแล้วเหรอ
อืมมาแล้ว
ยังไม่ได้ไหว้ครูเลยครับไหว้ครู
โอมพรหมปฏิภายะทุติยัมปิอพรหมปฏิภายะทุติยัมปิอพรหมปฏิภายะอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีโคงคามอภรมหาเทวาคมามิหังพระมาจิตังปิยังมามานาชาริตินามาพาธามนามาอาอุเมกาโมปิโยเทมนุสานัง ปิโยพระ มานมุตตมัง ปิโยนาคาสปันนานังปินินทริยังนามามิหัง
เอาไหว้ครูพาเมล่าคอมแมนสมิธนะคะ
อื ม
ครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีนะ
เอามาครับมา
อืม ให้มีคนมาดูดวงเยอะๆ
นะ เดี๋ยวรอแชร์ก่อนนะครับแชร์อีกแป๊บหนึ่ง
แชร์แล้วแชร์แล้ว
มาครับ
แชร์แล้วค่ะ
อ่าชื่ออะไร
ครีม ครีม คนที่รอจะได้กลับมาคุยกันไหมคะ ไม่นะสามวันนี้นะคะ
ยังไม่ได้กลับมาคุยนะครับนะมาครับ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์นะ กดแชร์ออกไป นะอย่าลืมครับกดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ อืม นะกดแชร์ออกไปครับนะจนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ อย่าลืมครับนะกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับทีมงานเรามีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนแต่นาทีนี้เรามารายงานตัวกันแล้วสองคน นะกดแชร์ออกไปด้วย
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ ค่ะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ นะ
อืม
ไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพ การเดินทาง
อืม
การศึกษานะคะ
อืม
นะด้วยไพ่ยิปซีครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะเอ่อ
อืม
เอ่อเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนนะคะ และเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม
ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ใครอยากถามปีหนึ่งปีหน้าอ่าสามเดือนนี้นะคะ
มาแล้ว
อะไรอย่างนี้ดูส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้นะคะ
มาแล้ว อืม
อ่ะแชร์แล้วจอยความรักช่วงนี้กับแฟนเป็นยังไงบ้างคะอยู่ห่างกันค่ะ เหมือนเขาจะทำงานหาเงินแล้วก็จะให้คุณด้วยนะ
อืม
นะคะอาจารย์เขาว่าไงคะ
ดีมีเมตตามหานิยม
แชร์แล้วเอจะได้ไปทำงานเมืองนอกไหมครับ
โอ้ โควิดแบบนี้ ไม่มีทางได้ไปอ่ะ
คือไพ่บอกว่าถ้าคุณไปคุณจะเสียชีวิตนะคะไพ่ขึ้นมาตรงๆเลย
คือไพ่มันปีโค
ติดโรค
ติดโรคเพราะตอนนี้โควิดกำลังลามไปที่แปดอะไรวะห้า ห้าสิบแปดล้านคนแล้วนะ
เขาไม่ให้ทายกันนะเรื่องตายอะแต่ว่ามันเป็นไพ่แบบ
ไพ่มัน
สิบดาบไพ่มันป่วยหนักก็ได้เออ
สิบดาบไพ่ไม่ดีไพ่ป่วยหนักอืม
ระวังสุขภาพอะค่ะถ้าเกิดจะไปนะ
คือไม่มีทางได้ไปครับพูดตรงๆนาทีเนี้ยเขาไม่มีใครให้ข้ามแดนกันขนาด บ้านใกล้ๆเราเรือนเคียงเขาไม่ไม่อยากให้ข้ามแดนกันเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเขตแดงกันหมดเลยเว้นแต่เราเนี่ยที่ยังรอดอยู่นะ
อยู่เมืองไทยเนี่ยปลอดเชื้อปลอดปลอดภัยจากโรคโควิดที่สุดแล้วเพราะว่าคนไทยเราอาบน้ำทุกวัน
อืม
เราก็ใส่หน้ากากอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะเซเว่นเนี่ยถ้าไม่ใส่หน้ากากเนี่ยเขาก็ไม่ให้เข้าเลยนะ
ปอ
เราเคร่งครัดดีนะคะบ้านเราอะนะ
แชร์แล้วปอ
แชร์แล้วครับปอครับ
ได้ไง
งานที่สัมภาษณ์ไปมีโอกาสจะถูกเรียกไหมครับ มีโอกาส
ไพ่ดีมีสไตล์ นะ กดแชร์ออกไปครับ
กี่เปอร์เซ็นต์นะอาจารย์ท็อปเรียกกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
เด็กเด็กถือถ้วย
แปดสิบ นะโอกาสแปดสิบนะมาครับ
ค่ะใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หกหนึ่ง
ค่ะ
เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในเวลา สิบห้า นาที สามสิบ นาที หกสิบ นาทีไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดติดต่อ
ตามนี้ครับนะ ไอ ดี ไลน์ หนึ่งห้านะครับนะอืม
แต่จะบอกว่าอะไรรู้ไหม ถ้าไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ
อืม อืม
ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่ไพ่ยิปซีนะคะเรื่องทั่วไปการงานการเงิน อะไรเนี่ย แชร์แล้วเตี้ยสี่สิบสองอยากทราบว่ามีเขามากี่คนคะ ไม่เข้าใจ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
มีเขามากี่คน
เขาเขามามันไม่รู้
คือเราเราเราไม่ได้ดูสื่อเทพสื่อวิญญาณนะคะสื่อเจ้ากรรมนายเวรอะไรไม่ได้ดูนะดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะดูสื่อเทพสื่อวิญญาณนะคะตรวจองค์ตรวจเทพไพ่เทพพลังจิตนะดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะแต่ถ้าเกิดดูข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา แชร์แล้วค่ะแอน เอาเป็นว่าคุณเตี้ยสี่สิบสองอยากทราบว่ามีเขามากี่คนเราไม่เข้าใจคำถามนะคะถามมาใหม่นะคะ
เอาถามแบบมนุษย์ปกติถามนะครับนะ
แชร์แล้วค่ะแอนบ้านที่บ้านที่อยู่นี้เราจะได้ดูแลต่อไปไหมคะดูสามวันเองนะ คือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวดีเขารักกันดีอะไรอย่างเงี้ย คุณรักเขาเขารักคุณดูสามัคคีกันดีคุณก็อาจจะได้อยู่ต่อได้ดูแลต่อไป นะคะ อาจารย์ว่าไงอาจารย์ท็อป
ดีมีสไตล์
เอาดีๆเด้
เอาไพ่มันออกมาดี
บ้านนี้เราจะได้ดูแลต่อไปไหมคะสองถ้วย
อยากอยากได้ดูแลไหมถ้าอยากได้ดูแลไปสวดพระคาถาเงินล้านวันละสองร้อยจบ สวดทุกวัน ทำยังมันเป็นการสร้างบารมีหนึ่งทำให้ตัวเรามีบารมีมาก สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหเตพุทธมาอาอุนโมพุทธายเวรทิโยเวรโคนายัมเวรหิงสาเวรทเสเวรทสาเวรเชียมตสามานิมามาเวทสัสวาหุมสวัติชามิเพ่งเพ่งพาพัมอาหาเทเรสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวังสเพคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหเตพุทธมาอาโอม
ขอบคุณค่ะ
นะโมพุทธายเวรชิโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทเสเวรทสามเวรชิยมตสามานิมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร
อ่าใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้นะคะอาจารย์ทว่าไง
ใคร ใครที่บอกว่าโชคชะตาเนี่ยมันเล่นตลกกับตัวเองทำให้ตัวเองตกต่ำไม่มีเงินไม่มีทองไม่ดีสักอย่างนะผมแนะนำว่าอย่างน้อยถ้าใครสวดพระคาถาเนี่ยจะไม่มีคำว่าตกอับหรือตกอับก็ไม่นาน คือคนเราใช่พระคาถาเงินล้านนะอืม
กระถางเงินล้าน สาธุขอบคุณค่ะ
ผมพยายามแนะนำให้สวดผมก็สวดให้ฟังก่อนเพราะสวดให้ฟังนี่คือเปิดทางให้แล้วคุณก็ลองหาสวดดูในเน็ตหรืออะไรถ้าคุณสวดประจำก็แปลว่าเป็นอานุภาพแก่คุณแต่อย่างน้อยต้องสวดทุกวัน
อาจารย์ อาจารย์ท็อปเนี่ยเวลาเขาสวดเนี่ยเขาจะดำดิ่งลึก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 แล้วแบบว่าจะแบบนิ่ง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 ไปเรื่อยๆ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 เหมือนสะกดจิตตัวเองอะให้แบบว่าอยู่ในสมาธิแล้วก็แบบมีเอ่อบารมีเพิ่มพูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
ชั้นสูงสุดพิเศษ โดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการเหมือนเอารอบต่อไปเป็นรายการช่องไหน
รอบต่อไปเดี๋ยวเราจะไปรายการยิปซีโอสิริกรนะคะถ้าใครอยากถามอีกตามไปได้นะคะ
หนึ่งข้อ
ใครถามไม่ทันไปได้นะคะตามไปได้นะคะรีบมาถามนะอืม
ไปแล้วครับอืม